ศึกครั้งนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนไร้ความสามารถ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Veres นะครับ เออ คือ skin ใหม่มันจะเข้าไงก็มาเล่นหน่อย skin นี่นะครับ
พญานาค
พญานาคอะไรนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้นะ คือต้องแบบเขาแจกฟรีด้วยนะ คือต้องแค่แบบ เขาเรียกอะไรอะใส่โค้ดอะเออใส่โค้ดอะโค้ดของเพื่อน เพื่อลดเพื่อจะได้ฟรีนะครับอืมคือแบบ จี เอ็ม ใจดีมาก คือ skin คนไทยด้วยนะครับโอเคครับผมขอตัดเข้าไปในเกมเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับวันเราก็ไอเข้ามาอยู่ในกันในเกมนะครับ เออ เราเล่น Veres ฟาร์มนะครับ คือแบบ ไม่รู้จะรุ่งหรือจะอะไรก็ไม่รู้นะ คือ ก็มารับชมกติกาแบบที่จะรับ skin ก็คือแบบ ให้เราแบบมันจะมีให้เลือกสุ่มแบบยังไง หก รางวัลนะเออ แล้วเราก็ ผมเราก็เลือก skin Veres หรือเลือกอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามัน มันมีหลายอย่างให้เลือก เฮ้ยเฮีย เอาเฮียเอา โอ้โห มัวแต่พูดมันมีหลายอย่างให้เลือกนะครับ คือแบบ จะเอาอะไรเงี้ย skin แต่ว่าผมเลือก Veres ไงเพราะว่ามันการันตีว่า เออสุ่มแล้วมันจะได้ Veres ทุกคนนะครับ เราก็เข้าไปแบบ เข้าไป เลือก Veres ใช่ไหม มันจะมีให้ใส่คูปอง ลดให้ตัวเองกับ โค้ดแล้วก็ลดให้เพื่อนนะครับ เราก็ ลดให้เพื่อนมันก็ ลดให้เพื่อนคือแบบ ช่วยเพื่อนนะครับ แบบลดทีละห้าถึงสิบคูปองประมาณนี้แหละครับ ก็จะลดจนกว่าจะหมดเอ่อที่เขากำหนดนะครับ เราแค่นี้เราก็ไปแลกวันที่สิบ สิบน่าจะสิบนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ เราก็ได้มาฟรีๆนะครับ ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมเล่นไป อธิบายไปผมแบบ ไม่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเค ฟิกไปแล้วหรอจ้าน้องสาว โอ้โห นี่ฟิกตาม โอเค เอามังกรต่อเลย คือ Veres ฟาร์นี้แม่งคุมได้ทุกที่เลยนะ แบบ ตัวแบบโกงมาก ไม่เชิงว่าโกงอ่ะ มันแบบ ฟาร์ม ส่วนตัวผมอะมันฟาร์มแล้วมันฟาร์มมันผมชอบ ดูลิเตอร์ยาเก้ลิเตอร์ไปดัก เอาเพนเขากลางใช่ไหม เมดสองนี้ เอานี่ก่อนเลยแล้วกัน อ่า สวยครับจังหวะนี้ ตาย คนแรกไปไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มเอ้ยคุ้มอยู่ฝั่งเราเป็นไอ้นี่โลมนะ ผมบอกขวานใหญ่เลยแล้วกันนะ โอ้ยหกวิว่ะ เพราะว่า เออโลมันตายแทนผมได้นะ โอ้ยตายว่ะ มีตัวล็อกก็ดีอย่างนี้แหละ เออเฟอร์เรนพูดถึงเฟอร์เรนติโน่ก็ คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเฟอร์เรนติโน่แต่ว่า ผมจะพูดไงเดีย ผมไปสุ่มเอ่อ skin มาได้ skin ใหม่นะ skin แบบพวกโรมันอะไรเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาเล่นให้ดูนะแบบ แต่ผมขอไปฝึกก่อนนะแบบ คือผมไม่ได้เล่นนานมากกับฟลอเรนติโน่อะ แบบไก่เลยแบบไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงไก่ โอเค เออก็ผม subscribe ก็เก้าสิบห้าขอบคุณที่ subscribe ครับ คืออยากร้อย sub ไวๆ ร้อย sub ทำอะไรดีวะ ไม่รู้ดิ เฮ้ย มาเด้ มาเด้มาเด้ เฮ้ยตายเนี่ยผมตายนะ แต่เมื่อไหร่ล่ะไอ้หนุ่ม เวนจะเอากูเหรอ โอเค ออกนี่น่าจะ ออกรถเกาะนะครับไอ้ spear ไอ้ spear นี่มันลดเกาะแบบ ลดเกาะศัตรูได้นะครับแบบลดได้เยอะหรือจะออกเป็นไอ้นี่ก็ได้ที่ว่าสวยหรือจะออกเป็นส spear เอ้ยไม่ใช่ออกเป็นโบเคนก็ได้ครับคือ เจาะแบบพวกตัวบางแต่ว่าผมลดแบบ spear เกมนี้ผมออกว่าผมว่าผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านะ เพราะผมเพราะผมก็เล่นสายนี้อยู่แล้วนะ แต่ไอ้ล็อกคิวผมน่าจะเปลี่ยนเป็นทอยนะครับ คือน่าเพราะเวทเขาเยอะมากครับเขากี่ตัวสองตัวอืม ไอ้นี่โลนะเออร์เลอร์โดนนะ ไม่โดนเนาะ มันยังไงยังไงมันยังไงบอกมาสิ อืม เฮ้ย ไอ้นี่มันฟาร์มใช่ไหมเออเพนเพนมันไม่ได้กลางนะ คือผมมองผิดนะ โทษที โทษด้วยละกัน เฮ้ยบอกเพื่อนคือมังกรนี่เผื่อเพนมันมา คือเพนมันเป็นตัวที่แบบ ถ้าฟาร์มเก่งคือแม่งโหดแหละแต่ถ้าฟาร์มไม่เป็นมันแบบ กากเลยอะ ตัวแม่งเล่นยากด้วยนะ ก็มันไม่ยากกับขนาดนั้นหรอก แต่ผมมองว่ามันเล่นยาก ช่วยนี่ก่อน ขอ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน เฮ้ย ฟอเรน นายสู้ไม่ได้เหรอ ผมดักนี่แล้ว เฮ้ย ไอ้ห่า พลาดเฉย ต่อไปก็ออกโอมิอาร์มละกัน ชิ้นต่อไปผมจะออกนะ หรือออกเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ แบบ เออ เขาเรียกอะไรอะ ฟอร์สเคปนะ ตีติดสโล เพราะฝั่งเขามันมีลาวิลไง ลาวิลกับ ลาวิลกับอะไรอะ ฟลอเรนติโนแบบตีแบบรัวๆยับเลยนะ แต่ว่าคือเพื่อนเราน่าจะออกนะ เออร์เลอร์น่าจะออกนะ เพราะ เพราะว่าเออร์เลอร์มัน ไม่รู้ดิ ผมจิตสอรอแล้ว ผมแบบมีจิตสัมผัสนะ <laughs> จิตสัมผัสเฉย โอเค เราเดินเกมต่อเนื่องเลย สวย สวย เฮ้ย เฮีย ไอสัตว์ตีสดเกือบตายเฮีย กูกลับไปฟาร์มก่อน ไอ้ขอขอ สวยเพื่อน แม่งตีสดเมื่อกี้กูตกใจเลยเฮีย ใจหายวาบนึกว่าเพื่อนจะช่วยตี แต่ดีที่แบบตาย ถ้าตายแบบพอป้อมนี่เฮียอะไรนะ แบบขำกากเลยอะ คือแบบคนดูคลิปขำกากมากเลยอะ โอเคครับ สำหรับใครที่อยากได้ skin นี้ก็ใส่โค้ดของเพื่อนหรือว่าแลกกันใส่โค้ดก็ได้ครับ แต่ใส่โค้ดผมก็ได้ครับ และหรือว่าทิ้งโค้ดแบบใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ คือทุกวันผมก็จะตื่นเช้ามาอาจจะใส่ให้ก็ได้นะ โอเค
Those with brains don't often use them. What a shame.
ลาวิวต้องเอาหนักหนาคือ late game แม่งเดินดิ late game มันน่ากลัวนะลาวิวอะผมพูดเลย สวย โอเค เราน่าจะเอาล่าง ผมต้องรีบออกทอยจริงๆผมควรต้องออกทอยชิ้นต่อไปนะ แต่ว่าชิ้นก่อนโอมิอาร์มอะแต่ว่าแบบเราสู้ได้นะ เราไม่จำเป็นต้อง จริงๆต้องจำเป็นนะ แต่เราออกไอ้นี้ก่อนเพื่อ damage ที่แบบจัดจ้านนะครับ คือผมเอาเนี่ย ดูเพื่อนดิ เพื่อนมันไล่คิวใหญ่เลย เอามาป้อมนี่กูจะมาทำเหี้ยอะไร
Your team has
ฝั่งเขาก็เล่นยากนะคือแบบเรามีตัวล็อกอะคือทุกตัวแบบ ต่อให้เก่งแค่ไหนแม่งก็แพ้ตัวล็อกอะผมพูดเลย หรือว่าไม่จริงไงลองแบบ ลองแบบตัวโหดแบบตัวเทพก๊อตอะไรเงี้ยมันเจอตัวล็อกดิแพ้หมดอะเจอตัวล็อกแบบเจอซ้อนเงี้ยไม่ได้เลย ถอยก่อนจ้า มันจะล็อกกูไอ้เหี้ยล็อกแล้วจ้าสวยเพื่อนเพื่อนซ้อนหลังว่ะ โหแครี่อยู่หลังว่ะ เป้งแตก Legendary สวย โอ้ไม่ถึง โอเคน่าจะได้กลางนะ ถ้าไม่มีอะไรพลาดผมดักลาวิล คือ ผมว่าผม late game ไม่น่าไหวแน่เลยถ้าแบบไม่รีบจบอะ เพราะว่าผมผมควรออกแบบตีให้มันตีแบบ slow แบบฟอร์สเคปตีติด slow อะไรเงี้ยเฮ้ย แตกไหมล่ะเจ้าน้องสาว แตกไหมล่ะ เฮ้ เดี๋ยวอารัมล็อกกูอีก ล็อกกูอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวล็อกกูกูถอยก่อน ไอ้เหี้ยนี่ตัวส้นตีนนะจะมาล็อกผมโอเคผมขอฟาร์มก่อนนะโอ้ไม่มีใครไอ้นี่ล่างเลย บอกเพื่อนถอยก่อนดีกว่า กดดันพอแล้ว ไอเพนเกิดเฮ้ยป้อมล่าง ไม่แตกหรอกมีนี่ไปกันแล้ว รอหน่อยจ้าขอบ้าง แหล่งฟาร์มเงินชั้นดีเลยใช่ตรงนี้ โอเคเราจะได้ทอยแล้วนะ ชิ้นต่อไปน่าจะออกเกาะเกิดไม่ก็แบบ ออกเกาะเกิดถูกป่ะเออ เฮ้ยโดนรวมรวมเร็วๆจังหวะนี้ต้องเอาแล้ว สวย สวยดิ สวยดิ โหแม่งบินมาหาแบบหาเลยอะ ไอไอเพนอะไอเฮียบินมาหาเลยอะ โอเค ต้อง ผมไปดันไอ้นี่แล้วกัน เพื่อนบนผมล่างมันจะแยกกันไม่ได้เพราะมันเหลือสองตัวนะคือถ้ามันแยกแบบตัวใดตัวหนึ่งมานี่มันตายแน่ผมพูดเลย อืมกันกลางโอเคสวยผมดันล่างแล้ว แตกเฮ้ยกูโดนเพื่อน โหนิดเดียวก็แตกแล้ว เดี๋ยวกูพุ่งไปทิ่มแม่ง <laughs> คือโหดมากอะคือ Veres ฟาร์มนี่โหดมาก โหดกว่ายีนไอ้นี่ เฮ้ย หือ กูจะตายไม่ได้เพื่อน โอ้โห shutdown โคตรมั่วเลยจังหวะจังหวะนี้ผมมั่วมาก เฮ้ย สวย ฝั่งเรามีฮายาเตะด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ เฮ้ยเฮียฝั่งจังหวะเมื่อกี้ผมโคตรมั่วเลยอะ แต่เราได้ป้อมกลางไม่เป็นไร เดี๋ยว แล้วมันจะดันสวนเราเหรอไม่ได้ดิคือคีปนายยังไม่ถึงนะ เย็นมาแย่งคีปกูอีกคีปป่าอีก มาแย่งบัฟกูอีกมันเอามังกรหรือเปล่าเอ้ยมันเอา dark แน่เลย อีเวนนี่ เริ่ม late แล้วนะเริ่ม late แล้วนะสิบสองนาทีแล้วนะ โดน shutdown จนได้ คือต้องยำไหมเนี่ย เอา dark ล่ะ dark จะมาล็อกกูกูไม่เอา ฝั่งเขาก็ล็อกฝั่งเราก็ล็อกอ่ะเออมันก็ ไม่รู้อ่ะมันเลือกล็อก มันก็ต้องเลือกล็อก carry ถูกป่ะฝั่งเขาฝั่งเราก็ต้องเลือกล็อก carry ด้วย เพราะลาวิวแม่ง late อืมกูโดน late game แม่งโคตรน่ากลัวเลยลาวิวผมพูดเลย เอาฮายา assist เจ็ดเคสิบสี่ assist โคตรเยอะเลย สวยเออเลยดันล่างมา ตายสวยแหลมก็โดนอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่มึงแฮกวะเนี่ยไอ้ห่ายิงโดนกูจังเลย แบบเหมือนแฮกแบบ แฮกแบบ ฟาร์มฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย จะมาล็อกกู โหไอ้เหี้ยนี่ซอยยับเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนซอยยับเลยสัตว์ไอ้คายา โอ้ยกูพลาดกูพลาดมันมีไอ้ไอ้โล่ไอ้โล่ ยากว่ะฮะเออฟอร์เรนด้วย โอเคก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ Veres ฟาร์มก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมด้วยครับ skin Veres อะไรนะ พญานาคอะไร <laughs> จำไม่ได้ว่ะเออก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับก็แค่แบบ กรอกลิงก์โค้ดของเราเดี๋ยวผม ผมไปทำให้ดูเลยดีกว่าโอเคก็นับหนึ่ง ผมไปทำให้ดูเลยแล้วกัน แล้วถ้าเกิดอยากเล่นนี่เห็นไหมแจก skin อะไรอะสยามอะไร <laughs> แจก อะไรอะ เออช่างแม่งเหอะเออก็แค่แบบมันจะมีแบบสามปุ่มนะลดด้วยตัวเองใส่โค้ดของคุณนี่คือคัดลอกคัดลอกอย่างนี้นะก็เอาไปเพื่อนหรือว่าช่วยเพื่อนก็ใส่บาบาบาอะไรไปก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคือ ผมเหลือคงเหลือร้อยยี่ยี่สิบหกแค่นี้ก็คือโค้ดผมนะครับก็ใส่ได้นะครับหรือว่าเหลือเพื่อนๆอยากแบบ ทิ้งโค้ดก็ทิ้งโค้ดให้ผมได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย